ตัวครับผม ไปหาปลากันครับ ไป ถืกบ่ ใส่ถุงมือก่อน หมานอีหลีปลาบูนี่ เจ้าปูนี่ สวยๆ หนึ่งตัว ไป มื้อนี้ออกมาผู้เดียวครับ ไปไม้หนึ่งมาแล้ว ได้ปลาบูตัวหนึ่ง ไม้ที่สอง เต็มเต็ม
ว้าว
แม่งเอ้ย ได้ตั้งหิน โอ้ ไม่หลัก ปลาก็ถืก หินก็ถืก ตัว โอ้
ว้าว
ได้ที่ อันนี้ก็ได้ที่ สวย อีกหนึ่งตัว หัวโต ทันบ่ บ่เหลือ บ่เหลือ สวย อีกหนึ่งตัว นี่ไง เรียบร้อย เจ้าช่อน
ว้าว
ตัวครับผม ลงไป ผลงานค่ำคืนนี้ เบิ่ง
ว้าว